เคยรู้สึกไหมว่าเหมือนมีใครกระซิบข้างหู มันเริ่มจากเสียงแผ่วเบาเหมือนลมพัด แต่ค่อยๆชัดขึ้นเรื่อยๆ คืนนั้นฉันนอนไม่หลับ รู้สึกเหมือนมีคนจ้องอยู่ เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น ตื่น มันบอก ฉันลุกขึ้นนั่ง เหงื่อไหลเต็มตัว รอบตัวมืดสนิท แต่เสียงกระซิบยังอยู่ ตามมา ฉันกลัวมาก แต่เหมือนมีแรงดึงดูดบางอย่างให้ลุกเดินตามเสียงนั้นไป เท้าเปล่าสัมผัสพื้นเย็นเยียบ เดินลงบันไดทีละขั้น ใคร ฉันถามเสียงสั่น แต่ไม่มีคำตอบ มีแต่เสียงกระซิบที่ดังขึ้นเรื่อยๆ ใกล้แล้ว ฉันเดินไปถึงห้องใต้ดิน ประตูผุพังเปิดแง้มอยู่ แสงจันทร์สาดส่องเข้าไป ฉันเห็น ไม่มีอะไรนอกจากฝุ่นและเงา หลอกกันเหรอ